มังเอสมวระอ้าวสวัสดีทุกคนครับเราต้อยยกงเนากับเกล็งก็มาม่เรางเเนะมาม่เผ็ดเกาหลีนะงงยก็ที่ปลอยกิตนปัดแบนะเดีกเราเนี่เราดึงเวเฉยไล้ยกนะมาม่เผ็ดเกาหลีครับมากระปุกเดียวนะครับหมูปวเราเราแช์กันที่มีชานกับกลาในญ่ๆเลยงูเงากเล้งอกลยอยู่นี่ตามแอมาเอติดับงอเกลือยี่ดิมาเราสักไทยคลิมอดเกือชียมาม่นะนหละนะก็เรื่องเชี่ยกึมจอนั้นเราวิเชียร์ได้ไปเอหลายได้แช์มาต่อเราต่อยแยกก็ล่ะดู เ่ยก็สอดเดนะปมีมันเลยทำกลิ่นรอยเดยววะสไลด์โค้งนี่นะโกยนี่น้องตามมาเชียเกตเตนะยินารูกแปมเลยเด็ดยีก็ตามจอดทีเชือดคอมเมนต์นี่นะก่ตาตาเตากอนุงเชียกระจายปลายนะตาตีเมีจันแคบสีกันนะตาตีก่อนใส่กอกแบบใหม่นะท่านใหญ่ใหญ่โอ้ได้จชายบอดอะนะน้ำเทไม่หมดไม่เป็นไร ตาตาเขาคละ dad เราเป็นมาแล้วนะเผ็ดอยู่นะมัมนรสจ้าแล้วนะอ,อร่อยมาก Ừ. Ừ. Mà các bạn qua hm. Ừ. Thì hãy để đi ở đã đi sài nơi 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 มาอืมเมืมกเกเ่อเมือ่อกี้เราไหนกะอืมอรานปอดว,นนวินแซบครับ

សិមេណតាតៃតារ៉ាតៃតាសិរប៉ាកូនឧបកមមករ៉ាសិមេណហៅអានៅដូនមកលៅយ៉ាញាក់ក្រាស់យ៉ា นุม่มมากเลยครับข้อบมาครับลองดาดูซอิอร่อยอเผ็ดเราเมื่อแล้วได้เด้อหัวใจครับ ตามมาแม่เอาเกลาอเาส้นตามมาแม่ได้แลยนะอืม,อมคช่เี่ยไม่ใช่เรอเราไปะดิตัวกระเพระอร์กเะยนะนะ đầu nhé Mình uhm. ăn rồi, rồi, mình nào rồi, rồi, mm <laughs>